สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวโดยใช้โปรแกรม Kidbright IDE นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบล็อกพื้นฐานกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ บล็อกพื้นฐานนะคะจะประกอบไปด้วย LED 16x8 นะคะ ซึ่งเป็นตัวบอร์ด LED ที่ใช้ในบอร์ด Kidbright นะคะเรามาดูตัวแรกเลย 16x8 ทีนี้การสร้างภาพบนบล็อก LED นี้นะคะ นักเรียนสามารถกดที่ปุ่มเพื่อให้เปลี่ยนสีได้เลยนะคะสมมุติเราอยากให้โชว์แสดงผลตรงไหน วาดรูปอะไรนักเรียนก็สามารถจินตนาการได้เลยนะคะ สมมุติว่าครูให้เป็นตัว I เรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะคะมันก็จะขึ้นเป็นตัว I ค้างไว้นะคะ เพราะว่าคำสั่งที่เราเขียนมันมีแค่คำสั่งเดียวบล็อกตัวต่อไปนะคะ ล้าง LED ล้าง LED คืออะไรล้าง LED ก็คือการที่เราไปลบข้อมูลเดิมนะคะ จะเห็นว่าการทำงานของ Kidbright นะคะ มันจะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ เริ่มจากตัวแรกใช่ไหมคะ แล้วก็แสดง I จากนั้นมาล้าง I โอเค เรามาดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะ มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยแบบกระพริบตานิดเดียวบล็อกต่อไป LED 16x8 แสดง2ตัวอักษร เราจะใช้ร่วมกับตัวบล็อกที่เป็นข้อความนะคะ เรามาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ ภาพที่ได้ก็จะขึ้นเป็น2ตัวอักษรนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เหมือนกันสมมุติครูใส่เป็นนักเรียนได้ไหม ภาษาไทยได้ไหม เราไปดูกันภาษาไทยไม่ได้นะคะ ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะเปลี่ยนเป็น coding ผลลัพธ์ที่ได้ มันก็จะขึ้นแค่2ตัวแรกเท่านั้น คำสั่งต่อไป LED แบบเลื่อนค่ะ LED แบบเลื่อนเราก็จะใช้ร่วมกับบล็อกข้อความเหมือนกันนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ มันก็จะเลื่อนไปรอบเดียวจบนะคะ บล็อกต่อไป LED แบบเลื่อนเมื่อพร้อม โอเค แล้วก็บล็อกต่อไปก็จะเป็นหน่วงเวลาแล้วก็วนรอบนะคะ ทีนี้วันนี้ครูก็อยากจะชวนนักเรียนนะคะมาออกแบบภาพเคลื่อนไหวกัน โดยที่เราจะใช้บล็อก LED 16x8 ข้อดีของมันคือมันมีบล็อกทั้งหมดนะคะ 16x8 เลย มันสามารถสร้างเป็นรูปอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย สมมุติว่าครูจะสร้างเป็นเลข 1 ทีนี้ครูอยากให้มันเปลี่ยนจากเลข 1 เป็นเลข 2 ในตัวถัดไป ครูก็เอาบล็อกมาวางต่อได้เลย เลข 2 ตามจินตนาการนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ ภาพที่ได้ก็จะเห็นไหมคะ ตอนแรกมันจะเป็นเลข 1 แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลข 2 เลย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเร็วมาก ทีนี้ถ้าเกิดครูอยากให้มันช้าลงนิดนึง ครูจะใช้คำสั่งหน่วงเวลาเข้ามากั้นนะคะ เพื่อให้มันแสดงผลเลข 1 นานขึ้น การอ่านคำสั่งมันก็จะเป็นแสดง 1 รอ 5 วินาที 0.5 วินาที แล้วค่อยมาแสดง 2 แล้วก็รออีก 0.5 วินาที เห็นไหมคะ มันจะช้านิดนึง ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น 1 เปลี่ยนเป็น 1 นะ ภาพมันจะต้องช้ามากกว่าเดิมใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ พอมันทำคำสั่ง 1 แล้วก็ 2 เลยหยุดทันที ถ้าเกิดเราอยากให้มันทำต่อเนื่องไปตลอด 1 2 1 2 1 2 ไปตลอด เราก็จะต้องใช้คำสั่งวนรอบนะคะ ลักษณะการทำงานมันก็จะเป็น 1 2 แล้วก็วนรอบ กลับมา 1 2 แล้วก็วนรอบ เราไปดูคำสั่งที่ได้กันนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะสลับ 1 2 1 2 ไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดครูอยากเพิ่มบล็อกขึ้นไปอีกได้ไหม ได้เหมือนกัน สมมุติอันนี้เป็นเลข 3 แล้วกัน ทำแบบรีบๆนะคะนักเรียน ตามจินตนาการ แล้วเราก็ใส่หน่วงเวลาไปอีก 1ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างโปรแกรมภาพเคลื่อนไหวง่ายๆนะคะ ทีนี้ครูอยากจะให้นักเรียนลองดู นักเรียนสามารถออกแบบเป็นอะไรได้อีก มาดูกัน อันนี้ครูออกแบบไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นรูปน้องหมา เรามาดูกันมันทำงานยังไง 1 2 3 4 1 2 3 4 มันก็จะทำรูปแบบ 4 แบบนะคะ 1 2 3 4 ไล่ลงมาแล้วก็ทำวนซ้ำ ไปดูอีกแบบหนึ่ง ทีนี้ ภาระงานวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนออกแบบนะคะ รูปแบบแบบนี้ ให้นักเรียนวาดมา 4 บล็อกเนาะ โดยที่ให้นักเรียนสร้างภาพเคลื่อนไหวออกแบบเองตามจินตนาการ ให้มันเคลื่อนไหวทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน 4 รูปแบบด้วยกัน แบบไหนก็ได้ ตามที่นักเรียนอยากจะออกแบบเลย อาจจะรูปคนเดิน รูปหัวใจ รูปอะไรก็ได้ค่ะ โดยเงื่อนไขนะคะ จะต้องมีบล็อกหน่วงเวลา แล้วก็มีวนรอบ เรามาสรุปภาระงานของสัปดาห์นี้อีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนออกแบบภาพเคลื่อนไหวโดยใช้บล็อกพื้นฐาน เงื่อนไขคือ 1. ต้องเปลี่ยนรูปอย่างน้อย 4 รูป 2. ภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่อง 3. มีการหน่วงเวลา โดยให้ส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะ สำหรับใครที่สามารถส่งใน Classroom ได้ให้นักเรียนส่งใน Classroom ถ้าส่งไม่ได้ให้นักเรียนส่งไปที่ LINE ของห้องเรียนนะคะ โดยสร้างเป็นอัลบั้มชื่อตัวเอง สำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์ อนุญาตให้นักเรียนเขียนโปรแกรมลงในคอมพิวเตอร์ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอมาส่งได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ ให้ทำเป็นรูปแบบของสื่อการเรียนการสอน เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างสื่อนะคะ
ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างสื่อนะคะ ที่ครูจะให้ทำนะคะ ให้นักเรียนออกแบบนะคะ เป็นรูปสี่รูปเนาะ แบบนี้นะคะ รูปอะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจ จากนั้น นักเรียนอาจจะออกแบบให้มันหมุนได้ อย่างของครูอันนี้จะเป็นแบบหมุนนะคะ เรามาเริ่มที่ภาพแรก เวลานักเรียนนำเสนอเนาะ ก็ให้นักเรียนนำเสนอแบบนี้เลย ภาพที่ 1 นะคะ จากนั้นเรือก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 แล้วก็ภาพที่ 4 ค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็จะวนกลับมาที่เดิม นี่นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าการออกแบบนะคะ มันสามารถเคลื่อนที่ได้ มันสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่อยากทำในรูปแบบนี้ นักเรียนสามารถทำในรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ อาจจะทำเป็นป้ายดึงออกก็ได้ หรือว่า ถ้าใครมีไอเดียแบบอื่นนะคะ ก็ให้นักเรียนลองทำ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาส่งครูนะคะ